สวัสดีครับ ผมแช็คจาก Channel True CarAudio นะครับ วันนี้นะครับผมอยู่กับเครื่องเล่น สอง ดินนะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้จาก Sony นะฮะ ชื่อรุ่นว่า XAV AX สองร้อย ครับ สำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องเล่น สอง ดินนะฮะ หน้าจอขนาด หกจุดสอง นิ้ว ที่สามารถเล่นแผ่น ดี วี ดี ได้นะครับ แล้วก็สำหรับลูกค้าเนี่ยที่อยากจะ ฉีกกฎเดิมๆนะฮะ จากเครื่องเล่น สอง ดิน เล่นแผ่นธรรมดานะครับ เป็นเครื่องเล่น สอง ดินที่สามารถใช้งานร่วมกับสมาร์ทโฟนของเราได้นะครับ ผมแนะนำเป็นตัวนี้เลยครับ ซึ่งตัว XAV AX สองร้อย เจ้าตัวนี้นะฮะ นอกจากจะเล่นแผ่น ดี วี ดี แล้วเนี่ย เรายังสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์สมาร์ทโฟนของเราได้นะครับ โดยการผ่านระบบ เอ่อ ถ้าเป็นของ iPhone เนี่ย ก็จะเป็นระบบ Apple CarPlay แต่ถ้าเป็น สมาร์ทโฟนที่เป็นระบบ Android นะฮะ ก็จะสามารถใช้งานผ่านระบบ Android Auto ได้นะครับ ซึ่งเจ้าตัว สอง ระบบนี้ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto เนี่ย สามารถดึงแอปพลิเคชันต่างๆนะฮะ เช่น Google Map นะครับ แล้วก็แอปพลิเคชันฟังเพลงอย่าง Spotify หรือ JOOX นะฮะ เข้าไปสามารถเล่นบนเครื่องเล่นนี้ได้นะครับ แล้วก็ยังสามารถฟังเพลงไปขณะที่ตัวเครื่องเนี่ยก็ยังนำทางผ่าน เอ่อ จี พี เอส นะฮะ ที่เป็น Google Map ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามายนโฉมกันดีกว่าครับว่า XAV AX สองร้อย ตัวนี้เนี่ยจะสวยงามขนาดไหนนะครับ เครื่องเล่น สอง ดิน Sony รหัส XAV AX สองร้อย เป็นเครื่องเล่น สอง ดินที่สามารถเล่นแผ่นได้ มีกำลังขับ ห้าสิบห้า วัตต์คูณสี่ ต่อกล้องได้ สาม ชุด เล่นแผ่น ดี วี ดี เชื่อมต่อผ่านระบบบลูทูธ ใช้งานผ่าน Apple CarPlay และ Android Auto ตัวเครื่องด้านหน้าสามารถใส่แผ่นเพื่อเล่นแผ่น ดี วี ดี ขนาดจอทัชสกรีนแบบ หกจุดสอง นิ้ว อุปกรณ์ที่มาพร้อมกับ Sony XAV AX สองร้อย คู่มือการใช้งาน ใบรับประกันจาก Sony สายสำหรับการเชื่อมต่อ ยู เอส บี จากด้านหลัง control พวงมาลัยแบบ mini jack ไมโครโฟนสำหรับบลูทูธ รีโมทคอนโทรล ชุดสายไฟสายลำโพง ด้านหลังมีชุดเชื่อมต่อที่แบ่งออกเป็นชุด Line Out Sub ชุด Pre Out Front และ Rear สัญญาณภาพวิดีโอ Out สัญญาณภาพกล้อง In สามชุด เชื่อมต่อสายไฟและสายลำโพง เชื่อมต่อสาย ยู เอส บี สำหรับการเล่นเพลงและมัลติมีเดีย ช่องสำหรับต่อไมโครโฟน บลูทูธ ช่องสำหรับต่อ control พวงมาลัย สำหรับตอนนี้นะครับ เจ้าตัว XAV AX สองร้อย จาก Sony นะครับ ก็จะเป็นหน้าตาของ Apple CarPlay นะครับ ซึ่งการใช้งาน Apple CarPlay นะครับ เราแค่เสียบสายสายชาร์จของเรานี่แหละครับ พอเสียบไปแล้วเนี่ย ตัวเครื่องเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นการใช้งาน Apple CarPlay นะครับ แต่ก็ยังสามารถใช้งานในส่วนของฟังก์ชันปกติของตัวเครื่องได้นะครับ เช่นจะเป็นการฟังเพลงจากสถานีวิทยุนะครับ หรือว่าการฟังเพลงผ่านบลูทูธนะฮะ ส่วนการฟังเพลงหรือว่าการใช้งานต่างๆผ่าน Apple CarPlay นะครับ ก็จะอยู่ที่ตรงนี้ครับ เราสามารถย้อนกลับไปที่ Apple CarPlay ได้นะครับ นี่ครับตัวฟังก์ชันการใช้งาน Apple CarPlay เนี่ยก็จะดึงแอปพลิเคชันต่างๆของเราขึ้นมาใช้นะครับ เช่นแอปพลิเคชันสำหรับการโทรศัพท์ ฟังเพลงที่อยู่ในส่วนของเพลงที่อยู่ในมือถือ iPhone ของเรานะครับ ตัวแมปแผนที่ของ iPhone นะฮะ ข้อความ Podcast นะครับ Audio Books Setting Google Map Line Spotify WhatsApp แล้วก็ YouTube Music นะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันนี้ก็จะต้องเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถทำงานร่วมกับ Apple CarPlay ได้ด้วยนะครับ ในขณะที่เรายังฟังเพลงเช่นฟังเพลง Spotify อยู่นะฮะ เราก็สามารถที่จะใช้แผนที่นำทางควบคู่กันไปได้ด้วยนะครับ อย่างนี้ฮะ ฝั่งนี้เนี่ยจะเป็น Spotify ที่เราเล่นอยู่นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็น Google Map ครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับที่ มีข้อมูลนะฮะสงสัยการใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นอื่นๆ หรือแม้แต่จะเป็นเจ้า Sony ตัวนี้นะครับรุ่น XAV AX สองร้อย นะฮะการเชื่อมต่อ Android Auto หรือการเชื่อมต่อ Apple CarPlay นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะฮะง่ายๆครับโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า หก เก้า สาม เจ็ด หนึ่ง นะครับเยี่ยมชมสินค้าเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเรานะฮะหาข้อมูลหาสินค้าในหมวดผลิตภัณฑ์อื่นๆนะครับได้ที่ คาร์โปรมาร์เก็ต ดอท คอม นะครับแล้วก็ สำหรับคลิปดีๆแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะแล้วก็เปิดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปนะฮะจากทางเรานะครับแล้วก็วันนี้นะครับผมแช็คจาก Channel True CarAudio ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ